สบายดีท่านสบายดีข้าพเจ้าธงชัย ปีศาจเพชรเมืองลาว เป็นผู้อำนวยการบริษัทโกลด์ไดมอนด์สำนักงานปากเซหลักสองเฟรนชิพมอลล์ทุกท่านเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้ากำลังจะออกไปเตรียมงานเนาะคอร์ส บี ที ซี สองทุกท่านอยู่ที่ออฟฟิศเนาะอ้าว สี่ห้ามื้อเข้าออฟฟิศเทื่อนึงไปเตรียมงานเนาะเพราะว่าเฮาไปเตรียมงานคอร์ส บี ที ซี สอง เพื่อจะจัดคอร์สให้กับทีมงานมื้ออื่นเนาะเป็นการประชุมผู้นำให้ความรู้เรื่องราวของการการเฮ็ดธุรกิจ การช่วยทีมขายขยายลูกค้านี่ช่วยจังไดเนาะแล้วเฮาจะมีกระบวนการที่จะเออแบบช่วยทีมงานหาลูกค้าเขาช่วยกันจังไดจังซี่นะช่วยทีมงานหาสมาชิกช่วยจังไดช่วยทีมงานหาตัวแทนช่วยจังไดเฮาเฮ็ดระบบจังไดเพื่อจะให้เขาเจ้านี่ได้เนาะแล้วก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ว่าเออเฮาลงพื้นที่เฮาไปหาลูกค้าเข้าสู่องค์กรธุรกิจเพื่อเกิดการซื้อขายแต่พอเขาเป็นลูกค้าเรียบร้อยแล้วเขาสิดึงมาเป็นสมาชิกจังไดพอเป็นสมาชิกแล้วสิเขาสิกลายเป็นผู้นำจังไดเฮ็ดจังไดเดินจังไดเออแล้วก็นอกจากเขาสอนเป็นภาคทฤษฎีแล้วก็เฮาก็พาทีมงานของทุกท่านนี่ลงมือปฏิบัติจริงโดยวิธีที่เขาจะทำก็คือหนึ่งเฮ็ดให้เบิ่งก่อนหลังจากเขาจะเฮ็ดให้เบิ่งคือว่าคือระยะผ่านมาเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเออเฮ็ดให้เบิ่งแล้วพาให้เห็นเนาะขั้นตอนต่อมาคือพาให้เห็นพาเห็นนี่พาเห็นจังไดคือพาไปเบิ่งนำไปเบิ่งนำเฮ็ดจังซี่เด้อเนาะไปเบิ่งสภาพจริงเขาเฮ็ดจังซี่จังซี่ก็หลังจากทฤษฎีก่อนได้เราต้องไปเข้าใจทฤษฎีในห้องประชุมก่อนในห้องเรียนก่อนว่าเออนี่คอร์สนี่เนี่ย บี ที ซี สองนี่เขาสอนแบบนี้แบบนี้การจัด home sale จัด house meeting เนาะเขาจัดแบบนี้เออ home sale เฮ็ดจังซี่ house meeting เฮ็ดจังซี่กระบวนการเป็นจังซี่แต่วิธีการเชิญคนเชิญจังไดเชิญเขามาสู่ home sale เชิญเขามาสู่กิจกรรม house meeting เขาเชิญจังไดอืมเชิญแล้วบัดนี้เมื่อเชิญแล้วสิเอ่อเกิดกระบวนการเชิญแล้วสินะบัดนี้ก็เจ้าจะมีกระบวนการดึงเขาระบบจังไดบัดนี้ดึงเขาให้เขาเกิดการซื้อขายจังไดเนาะเออวิธีจูงใจจูงใจจังไดให้เขามีความสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสินค้าที่เขามีเกี่ยวกับระบบธุรกิจที่เขามีและจะมีการปิดการขายจังไดคือว่าทฤษฎีมันต้องสมบูรณ์แบบเบิดในส่วนของทฤษฎีหลังจากเขาสมบูรณ์แบบส่วนทฤษฎีแล้วบัดนี้ครับเป็นส่วนของการปฏิบัติจริงก็คือเขาจะเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเห็นบ่ระยะผ่านมาก็เฮ็ดให้เบิ่งตลอดแหละเฮ็ดให้เบิ่งให้สังเกตการเอาเด้อนี่เด้อเฮ็ดจังซี่เด้อเฮ็ดจังซี่เด้อเออข้าพเจ้าจะเฮ็ดให้เบิ่งโดยที่สอนทฤษฎีแต่ในห้องประชุมเนี่ยเฮ็ดให้เบิ่งให้ท่านสังเกตเอาเองว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จคือคนที่สังเกตเป็นสังเกตเบิ่งอ่าพฤติกรรมสังเกตเบิ่งเขาเฮ็ดจังไดผลลัพธ์จังได เนี่ยท่านต้องสังเกตเบิ่งที่ว่าตอนข้าพเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งก่อน หลังจากข้าพเจ้ามีกระบวนการเฮ็ดให้เบิ่งแล้วบัดนี้พาให้เห็น พาให้เห็นเนี่ยข้าพเจ้าจะเอาผู้นำที่มีความเหมาะสมให้ว่าเขาจังคัดผู้นำไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นของสีเสือนะเออขั้นสีเสือได้บ่ทันฮอดขั้นตอนข้าพเจ้าก็ บ่สอนเนาะเขาจะสอนบุคคลที่เหมาะสมที่จะไปนำใส่ได้ เออถ้าเขาพาให้เห็นเอาไปนำแต่ว่าบุคคลนั้นคุณสมบัติบ่ทันเหมาะสมสิ มันก็สิเกิด เกิดว่าผลลัพธ์มันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อืมเล็ง เล็งเขา ให้เป็นในสิ่งที่เขาบ่ถนัดหรือบ่อยากเป็นมันมันก็บ่มีประโยชน์กันมันต้องเหมาะสม มันต้องเหมาะสม พฤติกรรมเหมาะสม คุณสมบัติเหมาะสม จึงสามารถที่จะเอาเข้าสู่กระบวนการพาเห็นได้เออ หลังจากที่ว่า ผ่านกระบวนการพาเห็นแล้วบัดนี้ เนาะระบบโรงเรียนเนาะก็ฝึกให้เป็นเออฝึกให้ไปฝึกให้เจ้าแล้วเป็นฝึกให้เป็นเนี่ยคือคอร์ส บี ที ซี สาม บี ที ซี สาม จะเป็นกระบวนการฝึกให้เป็นเพราะว่ามันเป็นกระบวนการปั้น วิทยากรทุกท่าน ปั้นวิทยากร เออให้รู้จักเป้าหมายของการเป็นเป็นเป็นวิทยากรแบบไหน แล้วก็วิทยากรมีหน้าที่อิหยัง วิทยากรนี่มี มี บทบาทและหน้าที่อิหยังแล้วก็มีผลประโยชน์หยังจากระบบของเรา ซึ่งรายละเอียดต่างๆเราสิเรียน ให้ข้อมูลกับทีมงานเราอยู่ที่คอร์ส บี ที ซี สอง มีแต่ผู้นำที่เป็น ตำแหน่งทีมลีดเดอร์จึงสามารถเรียนรู้ได้ เพราะเราจะ บ่มีกระบวนการจัดคอร์สเออจ่ายเงินค่าคอร์สแล้วมาเฮียน เออมาเฮียนแล้วก็ เอาข้อมูลไปใช้ต่างๆนะบ่บ่ไผมากก็ได้ขอแต่พร้อมบ่บ่ คือ พร้อมเขาว่าพร้อมมันเขาบ่เจ้าบ่แม่นว่าเจ้าใจพร้อมอยากคิดอยากทำพร้อมแล้วบ่แม่นนะท่านเนาะพร้อมของท่านก็คือท่านเป็นผู้นำในระบบ ขับเคลื่อนทีมอัจฉริยะระบบโรงเรียน สาม เอส หนึ่ง พี Academy Laos เท่านั้น เนาะข้าพเจ้าจึงเอิ้นว่าพร้อม มีเสื้อสูทตามตำแหน่ง เนาะมาเฮียน ก็มีผลงานตามการมาเฮียนเอ่อมีผลงานตาม ละเอียดตามนั้นมีเสือตามขั้นตามตอนมันตามความเหมาะสมความพร้อมที่ข้าพเจ้าว่าบ่แม่นค่อยค่อยพร้อมแล้วค่อยจะเฮ็ดค่อยจะทำบ่แม่น บ่ได้เอาคำเว้าเจ้ามา บ่ได้เอาความคิดเจ้ามาเออค่อยพร้อมค่อยจะเฮ็ดบ่แม่นเนาะก็คือคำว่าพร้อมก็คือ มีเสือตามตำแหน่งขั้น เนาะมีการเฮียนหูผ่านคอร์สแต่ละขั้น ในหกวงกลมที่ข้าพเจ้าได้แจ้งไป เนาะแล้วก็มือมาเฮียนต้องมีผลงานทีมจริงๆต้องมีผลงานเอามาป้อนระบบตามที่ได้ ตามคอร์ส แต่ละคอร์สที่ได้ระบุไว้เนาะถ้าว่าส่ำนั้นยังเฮ็ดบ่ได้ แล้วเจ้าสิไปเฮ็ดกับไผนะเพราะว่าการเฮ็ดธุรกิจบ่แม่นว่า เฮาเฮียนเก่งเฮียนเป็นเออแล้วก็เฮาสิได้เงินมันบ่มี มันต้องมี องค์กรต้องมีทีมต้องมีการบริหารจัดการทีม ต้องมีการควบคุมต้องมีการ คุ้มครองทีมของเจ้าของเนี่ยเป็นจังไดอันนั้นคือระบบมันจะถ่ายทอดแล้วมันก็สังเกตการณ์แล้วมันก็จะติดตามตัวท่านเองอัตโนมัติเห็นบ่กระบวนการเฮามีครบหมดเออฉะนั้นข้าพเจ้าก็เฮ็ดกระบวนการเพื่อให้สอดคล้องกับกับจิตวิทยาของคนทุกอย่างแหละเอาประสบการณ์จริง แล้วก็ปัญหาต่างๆในธุรกิจเครือข่ายที่เขาเฮ็ดผ่านๆมานะเฮ็ดไปสักพักหนึ่งก็เกิดปัญหาซ้ำๆไปบริษัทใดก็เกิดซ้ำๆแต่คนก็เปลี่ยนไปบริษัทว่าบริษัทนี่มันมีปัญหานั่นบริษัทนี้มีปัญหานี่บ่แม่นซั่นเด้อมันเป็นที่วิธีทำของของท่านเองแหละกระบวนการทำงานของของตัวท่านเองบางคนก็บ่มีระบบก็คิดว่าตัวเองมีระบบเออสังเกตแล้วเออแล้วคิดว่าระบบจังซั่นระบบจังซี่มันมันบ่แม่นคำว่าระบบมาให้เข้าใจระบบ system เนาะคำว่า system เนาะให้เข้าใจคำว่า system บ่แม่นการไปขายของวิธีนั้นวิธีนี้มันก็เป็นเพียงแต่วิธีการขายของเจ้าเท่านั้นเองมันบ่แม่น system คำว่า system คือเฮาบ่อยู่ system สามารถทำงานเองได้เฮาบ่อยู่เฮาไปต่างประเทศเฮาไปไสก็ตาม system นั้นยังสามารถที่จะทำงานแทนเฮาได้เออแล้วการผลของการ system เนี่ยทำงานแทนเฮาได้ฮะยังเกิดคำว่า passive income เห็นบ่เออให้เข้าใจนะจุดจุดนี้ทุกท่านบ่แม่นว่าเออเลยข่อยขายแบบนี้ system ระบบข่อยขายจังซี่ระบบข่อยเว้าจังซี่มันมันบ่แม่นมันเป็นกระบวนการขายมันบ่แม่นระบบให้เข้าใจซะเนาะแก้ตัวเองเข้าใจไหมแต่ว่าของเฮานี่เน้นระบบการขับเคลื่อนเดี๋ยวข้าพเจ้าสิเฮ็ดให้ทุกท่านเห็นเองว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าเฮ็ดนี่มันเป็น passive income project จริงๆเออตอนนี้ให้ท่านติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านสิเห็นว่าโอ้กระบวนการเป็นแบบนี้แบบนี้อืมแต่ว่าพอเฮาเฮ็ดแล้วยิ่งใหญ่แล้วจะให้เฮาไปเฮ็ดไปทำนำบริษัทใดก็ตามทีมใดก็ตามเนาะหมายว่าอยู่ซื่อไปเป็นไปบ่ได้ท่านต้องมีค่าใช้จ่ายให้ข้าพเจ้ามาบ่แม่นน้อยได้ถือว่าหลายให้สมกับบทบาทหน้าที่ผลงานที่ข้าพเจ้าทำถือว่าจังจะได้โอกาสที่จะศึกษาอย่างจริงๆเนาะทุกท่านโอเคอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ข้าพเจ้าฮอดสำนักงานแหละเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปกันแล้วกันคลิปนี้ข้าพเจ้าทุ่งไซปีศาจพิมพ์ลาวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ